สวัสดีครับผม ยังไงแป๊บนึงนะ ผม ไอ้ ไอ้นี่รถก่อนนะครับ นี่ออก เดี๋ยวลองใหม่ สวัสดีครับผม ออกมาเข้ามาแล้วก็ออกไปเลย <laughs> คืออะไร เฉียว ใส่ฟิวรถอยู่นะครับผม รถคันนี้วันนี้ มีรถมาทำไอ้นี่นะ มาแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว รถหน้าจอดับนะครับ ยี่สิบแอมป์ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ว่ามันเป็นที่ ตัวไหนเสียกันแน่ มีวีดขึ้นดีอยู่ โอเค ชัดเจนนะ มัดไฟเสียนะครับ มัดไฟเสียชัดเจนนะ นี่ถุงฟิว รถมีอาการฟิวขาดนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นะ อ่า คลิกร้อยยี่สิบห้ามีอาการ ฟิวขาดนะ ก็เลยมาเช็คดูว่ามันเป็น ขาดตอนไหนนะครับ ขาดตอนเปิดกุญแจไหม หรือมันขาดตอน เอ่อ สตาร์ทนะครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับ ขาดตอนสตาร์ทนะครับ เนี่ยลอง ลองฟิวมาประมาณสองอันแล้วนะ อันนี้ใส่ฟิวยี่สิบแอมป์ไปนะ จริงมันตัวนี้เป็นแอมเป็นฟิวประมาณยี่สิบห้าแอมป์นะครับ แต่ผมก็มี ไอ้ตัวนี้ไว้วัดนะ เห็นนะ อันนี้ไลฟ์สด ให้เพื่อนๆดูนิดนิดหน่อยนะครับผมนี่นะ นี่นะเครื่องมือพิเศษ นี่ นี่เลยนะ ใช้งานดีมากนะครับ ใช้งาน ใช้งานดีมากนะครับ เอาไว้ใช้งาน ลองแล้วนะ รอลูกค้าซื้อมัดไฟมาให้นะครับ อันนี้ผมเช็คเพื่อความชัวร์นะ นี่นะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มานั่งรื้อรถแต่เช้าเลย ก็เลยมานั่ง วิจัยว่ามันเป็นอะไรแน่นะ หาจุดหลักๆ ทีเนี้ยก็น่าจะเจอแล้วนะ มัดไฟ ยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปลงไป ให้ดูนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงหายไหมแบบนี้นะครับ เอาโทษครับ ขออภัยโทษ หมุนไปหมุนมานะ ถุงฟิวก็ซื้อมาไว้เป็นถุงๆแบบนี้นะครับ เอาไว้ลองงานนะ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับไม่รู้ว่าเป็นใคร น่าจะเป็น เอฟ ซี หรือเปล่านะครับ ท่านใดสนใจเรื่องใดทักถามมาได้นะครับผม อ่าหรือว่าลูกค้าเข้ามาดู หลังไลฟ์สดแล้วก็ ทักทายเข้ามาในคลิปได้นะครับ ลอง ไลฟ์ดูนะเผื่อว่ามีคนเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ผ่านเข้ามานะไม่ว่าจะดูแป๊บเดียวหรือว่าดูนานนะขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ทำรถ คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนใหญ่ เจอสายไฟขาดนะคันนี้ก็ สายไฟแบตเตอรี่ใต้แบตเตอรี่มันจะ เกือบขาดไม่ขาดแต่ว่ามันจะเกือบขาดแล้ว แต่ว่ามันไม่จุดจุดที่มันเป็นมันไม่ใช่จุดนั้นครับเพราะเอิญว่าเราแกะออกมา ดูนะครับดู แก้ไขสายไฟด้วยพันสายไฟให้เรียบร้อยเลยนะแล้วก็ จุดใหญ่ๆนี่มัดไฟแน่ๆมัดไฟ เนาะ ทหาร มัดไฟมันจะอยู่ ยังไม่ได้แกะเลยนะ นะ มัดไฟตรงนี้แหละ พอเวลาเราสตาร์ทปุ๊บฟิว ฟิวเมนมันจะขาดทันทีนะครับมันขาดปัดปัดเลยนะครับผม นะ ถ้าไม่สตาร์ทไม่เป็นไรนะหน้าจอเปิดติดปกตินะครับผมแต่ว่าเวลาเราสตาร์ทปุ๊บตรงนี้ไหม้ทันทีขาดปัดทันทีนะครับ นะ เดี๋ยวรอลูกค้าไปซื้อนะคือ ร้านอะไรเปิดได้ประมาณ ร้านอะไรเปิดน่าจะประมาณแปดเก้าโมงนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าซื้อเองนะครับผม ลูก ลูกค้าก็ซื้อเองได้นะ ช่างไม่มีเวลาไปซื้อนะครับ ขอบคุณนะครับ สามท่านนะยังเหลืออยู่นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับมีอะไรทักถามทักทายมาได้นะครับ ก็ลองไลฟ์ดูประมาณนึงนะครับผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สด
เอาจำได้ไหมล่ะเมื่อวานงานเมื่อวาน
ไอทาง YouTube นานแล้วนะ
เพราะว่าพี่จะไปอันนี้ต่อ พี่จะไปหาพี่โยมต่อ
ไอ้นั่น
พี่ซื้อมา
มัดไฟเสียว่ะ นะ ช่วงเช้าคนกำลังออกทำงานกัน ครับผม แต่เราก็ทำงานที่บ้านนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ใครจะมาทำ รถ จุดจุดใดก็ทักถามมาได้นะครับ คืองานผมทำทุกวันนะครับผม แต่ว่าต้องนัดล่วงหน้ามานะ อย่างเมื่อวานนี้ก็มีลูกค้ามาจากแบริ่งแบริ่งนะ มาจากแบริ่งก็เอารถมา ทำซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงได้นะครับ สามสี่ ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะ กลับเอากลับไปได้เลยนะครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ส่วนใดของประเทศไทยก็มาทำรถกับผมนี่ก็ สามารถรอรับกลับไปได้เลยนะ ถ้าเป็นงานไม่ใหญ่มากนะ ถ้าทำถ้าสมมติว่าเป็นงาน เป็นงานเคสเคสเดียวแบบนี้นะครับ เคสเดียวลูกค้าเอากลับไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเคส เคส ทำเครื่องใหญ่ๆ เคสใหญ่ๆก็ทิ้งไว้สักสองวันนะ แต่ว่าถ้าเคสเดียวหลักๆเลยก็เอา เอามาประมาณแต่เช้าแล้วก็รอรับกลับช่วงเย็นได้เลยนะครับผม ไม่ไม่เก็บรถนะ เพราะในบ้านไม่มีที่เก็บนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ลูกค้านัด ชัดเจนแล้วก็มาแต่เช้า มาแต่เช้าแล้วก็ ช่วงถ้าอย่างช้าก็เย็นๆค่ำๆมืดๆหน่อยๆนะ ก็ได้กลับบ้านแล้วนะ ถ้าอย่างช้าสุดนะ ถ้าอย่างเร็วก็ประมาณ ช่วงบ่ายๆยังไม่เย็นหรอกครับ ก็กลับบ้านได้นะครับ คิวงานสัปดาห์นี้ เต็ม เต็มหมดแล้วนะครับ สัปสัปดาห์นี้เต็มหมดทุกวันแล้วนะครับผม ถ้าใครจะนัด ทำรถกับร้าน พี พี วิว ก็ น่าจะต้องเป็นสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าวันจันทร์ถึงวัน เสาร์นะครับ สัปดาห์หน้า วันจันทร์ถึงวันเสาร์ นัดนัดมานัดมาล่วงหน้านะครับผมนะสัปดาห์นี้เต็มหมดแล้วนะ โอเคเหลือกี่คนตามมองไม่ค่อยเห็นมันมัว อันนี้ก็เหลืออีกหนึ่งคน เตรียมไปกันหมดแล้ว นี่ผมนั่งรอเวลาเฉยนะ ข้อความ วันนี้วันอะไรเนาะสวัสดีวันพฤหัส <laughs> สวัสดีวันพฤหัสใช่ไหม ไม่มีคำถามใดๆนะครับโอเคไม่มีใครสงสัยอะไรเลย ขอบคุณมากๆนะครับที่ผ่านเข้ามาดูแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะครับผม ทุกจุดโอเคหมด อ่าแล้วเออลืมบอกไป คือถ้าใคร สนใจ spacer ดิสแปลงดิสเบรกหลังของเวฟก็ มี มาแล้วนะครับ ใครสนใจก็ สั่งไปทาง Lazada ก็ได้นะ Lazada หรือว่าถ้า อยากสั่งที่ตัวผมเองก็ พร้อมโอนนะ ถ้าสั่งที่ตัวผมเองก็พร้อมโอนเลยนะ รวมค่าจัดส่งก็อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ของ spacer แปลงดิสเบรกหลังของเวฟนะ spacer นะครับผม พร้อมโอนนะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า หก สาม สาม นะครับ นำโชคมาเลยดู นี่ แมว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  โชค มานี่มา มานี่มา มานี่ก่อนเลยเด้อ มานี่ มานี่มา มานี่มา มานี่ก่อนมา โอ้ย ไปไหนมาเนี่ย อันนี้หันหน้ามานี่หันตูดมาทำไมเรา หันหน้ามานี่ดู จุดรอ เออ อยู่นิ่งๆ หยุดหยุด หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ โอ้ย หาดูตูดหามันเนี่ย นอนลง นอนลง นอนนอนแล้ว นอนนอนเป็นเสือแล้ว นำโชค แมวนำโชค โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ สามท่าน <laughs> สามท่าน ไม่ว่ามาจากส่วนใดกันบ้างครับผม มาจากที่ไหนกันบ้างครับ ที่เขาที่เข้าดูอยู่ตรงนี้นะครับ นอน เอ้ย แมวหรือกระต่าย แมวหรือกระต่ายเนี่ย อ๋อ อันนี้ ประมาณกี่นาทีแล้วสิบห้าจุด สิบห้านาทีแล้วนะ ก็ยังไง ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจเรื่องใดก็ ลองทักเข้าไปใน เอ้ยไม่ใช่ลองทักสิลองเม้นเข้าไปใน คลิปนะครับผมเม้นเข้าไป ใต้คลิปนะเม้นเม้นไว้เลยนะสนใจเรื่องใดหรือยังไงชอบแบบไหนยังไงแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมเข้ามาตอบนะครับผม นะ ส่วนใหญ่ก็ทำคลิปลง เกือบทุกวันแหละเว้นวันบ้างนะครับบางทีมันไม่ว่างก็ไม่ได้เอาคลิปลงให้นะครับแต่ว่า คลิป เนื้อหา ส่วนการสอนซ่อมทำอะไร แก้ไขงานซ่อมแบบนี้มันก็จะมีเป็นบางคลิปนะถ้าคลิปไม่ ไม่ยาก ถ้าคลิปมันไม่ยากมากผมก็ไม่ค่อยเอาลงนะเพราะว่าถ้าว่าถ้าคลิปมันแบบ คนคนส่วนใหญ่ หายากว่าเอ้ยซ่อมยากซ่อมยังไงแบบเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะ คลิปคลิปนั้นนะผมจะลงให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคลิปเป็นคลิปแบบ พื้นฐานทั่วไป ร้านไหนเขาก็ทำกันหรือว่าช่องไหนเขาก็ทำลงไปเรื่อยๆแบบเนี้ยผมก็ไม่ค่อยลงนะผมจะลงแต่คลิปที่เขา ไม่ค่อยลงแล้วก็ที่เขาทำกันยากๆนะผมจะลงไปคลิปประเภทนั้นนะครับผม นะ นะก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสองท่านนะที่ยังเหลืออยู่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับผม